สวัสดีครับทุกคน <laughs> เจอกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือเมื่อกี้ดูเมา เกิร์ลกรุ๊ปไปแล้วนะฮะ วันนี้ขอเบรกแป๊บหนึ่งคลิปนี้ขอเบรกนิดนึงนะฮะ กับ ผู้ชายเป็นผู้ชายบ้าง ศิลปินต่อไปที่เราจะ react นะฮะ ก็คือ เป็นชายที่เต้นเก่งมากๆเลยในยุค gen 3ก็คือแบบเลิศๆปังๆเนาะก็คือไคจงอินนั่นเอง เย้ ก็คือน้องไคเนี่ยก็คือสร้างปรากฏการณ์เพลงที่แล้วกับโซโล่ครั้งแรกก็คือ ได้แบบยั่วยั่วมากก็คือมาเพลงนี้ก็คือจะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะแต่แค่รู้สึกว่าหลังจากที่ดู ภาพที่เป็น teaser มาก็อาจจะแบบภาพลักษณ์อาจจะแบบว่าดูเป็นอ่อนโยนหน่อยเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูอบอุ่นเป็นแบบว่าหวานๆอะไรประมาณนี้เนาะโอเคซึ่ง title เพลงนี้ก็คือชื่อว่าเพลง Peach นั่นเองนะฮะก็คือลูก Peach นั่นเองนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับใครเนาะทุกคนไปเลยกันเลยจ้า โอ้ มีความ แบบจีน
Pretty girl you like peaches 소프트하게 감싸
วู
입안 가득 번진 sweetness
้ MV สวยมาก
Feels good to be the bad guy
เสียงยังนุ่มเหมือนเดิมเนาะ
이미 삼켜버린 주스 그 순간 깨져버린 룰
มีความ R&B
조용 히 주고받 는 비밀
มีความ R&B เหมือนเพลงที่แล้วเลย
아무도 믿지 못할 꿈 난 너의 나쁜 hobby
เสียงดีขึ้นมากเลยอ่ะใครอ่ะ
독 가 빠 지는 homie 날 미소 짓게 만들어 널 더 끌어안게 해
สวยมาก I love
Pretty girl you like peaches
เออ
소프트하게 감싸 입안 가득 번진 sweetness Feels good to be the bad guy
ชอบชุดจัง เหมือนหมวกกันน็อกเลยอะแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
둘 이 헤매는 feeling
อุ้ยเลิศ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 
너무 달콤한 기분 Baby close your eyes 그저 느껴봐 서로를 나눠 마신 찰나의 순간
มีอย่างงี้ด้วยมีอย่างงี้ด้วย ว้าว
둘의 환상은 더 무한해져 가
ชุดมีความประยุกต์อ่ะมีความแบบ
귓가에 속 삭여져 꿈보 다 더 달게
ย้อนยุคไงแล้วแบบเอามาประยุกต์ ให้เข้ากับยุคสมัยเนี้ย
이미 중독돼 버 린 나 무 위로 미끄러진
ชอบมาก costume แบบเนี้ย costume เลิศ โอ้โห
내 부드러 운 손길
แต่ดูลุงลังไปหน่อยเนาะ <laughs> แต่ก็ได้นะ
날 집중하게 만 들어
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเต้นเท่าไหร่
오직 너만 보이게 Pretty girl you like peaches.
เหมือนคุณชายแบบว่าจักจักงงงๆอ่ะ ว้าว
가득 번진 sweetness.
มีควักออกมาด้วย อุ้ยอุ้ยชอบชอบเมื่อกี้ love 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 I love I love
둘이 헤매는 feeling. 너무 달콤한 기분.
ว้าว
Baby close your eyes. 그저 느껴봐. 돌이킬 수 없이 스며들지 깊이 감미로운 kisses. 그 안에 영원히 넘쳐버릴 만큼 나를 채워줘. 너를 위한 마음이 계속되도록.
โอ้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 
휩쓸어간
เลิศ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 
내일을 떠올리기에
ก็ยังเต้นหนักเหมือนเดิมนะทุกคนนะ
집중해줘 all day. 너 하나면 okay. 벗어날 수 없어 너. Pretty girl you like peaches.
อุ้ยสวย
소프트하게 감싸 나를 감싸
CG เลิศ
가득 번진 sweetness.
โอ้มีรอยด้วย
Feels good to be the bad guy. Good to be the bad guy. 헤매는 feeling.
ชอบท่านี้
너무
แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ เลิศ
Baby close your eyes. 그저 느껴봐. Yeah.
โอเค ซีด <laughs> โอเคก็จบไปแล้วสำหรับใครนะทุกคนนะ ก็เพลงนี้มีความ R&B ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก แล้วก็ท่าเต้นก็คือ ก็ยังมีความเป็นใครอยู่อ่ะ มีความเป็นกลิ่นอายยังเป็นเหมือนคล้ายๆเพลงที่แล้วอยู่อะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ MV รู้สึกว่าดูหวานดูหวานแล้วก็ดูธรรมชาติดู natural ขึ้นดูแบบใสสะอาดอ่ะก็ CG ต่างๆทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบมากๆ แล้วก็เครื่องแต่งกายของใครอ่ะที่เป็นชุดแบบเกาหลีประยุกต์ชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดฮันบกชุดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยพอมาใส่ในที่เป็น costume หรือว่ามา adapt เอาอะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเข้ากันได้อย่างดี แล้วก็ ชุดมันอาจจะดูลุงลังลุ่มล่ามแต่มันไม่คือใครเขาเอาอยู่อ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับลายเต้นหรือว่าท่าเต้นอะไรเลย ก็คือใส่แล้วก็ยังดูเต้นได้พลิ้วได้ดี แล้วก็ท่าเต้นก็มีความร็อกค่อนข้างเยอะพอสมควรมีความเล่นกับจังหวะเยอะมาก แล้วก็ท่าเต้นก็คือ detail ค่อนข้างยิบยับมากๆ แล้วก็ชอบท่าที่เป็นแบบว่าเรยขึ้น แล้วก็จะมีท่าแบบลูกพีชอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบสวยงามมากๆเลยเนาะโอเค ต้องชื่นชมนะ เพราะว่าคนทำ CG เนี่ยก็คือเลิศแล้วก็มันจะมีตอนฉากตอนหนึ่งที่ใครตัวลอยขึ้นไป อันนั้นก็คือแบบรู้สึกได้ถึงความแบบ ปริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉากในอ่างน้ำก็ถือว่าเลิศใช้ได้แล้วก็แบบใครก็แบบ ส่งสายตาหวานๆมาแล้วก็ I love มากๆฟังแล้วรู้สึกว่ามันเพราะอ่ะมันฟังได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมีพีคมีอะไรมากมายแต่มันรู้สึกว่ามันเพราะมากๆแล้วก็ บวกกับว่าใครเนี่ย แบบได้โชว์เทคนิคการร้องที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลย อันเนี้ยคือแบบจากที่อื้ออื้ออืมเนี่ยก็ดีอยู่แล้วคือพอมาเพลงเนี้ยรู้สึกว่าการร้องเนี่ยข้ามขั้นไปอีกเยอะแล้วก็การใช้เสียงการแบบ วิธีการร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีฉากอีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือฉากที่เป็น เหมือน พระอาทิตย์แล้วเป็นเงาอันเนี้ยสวยจริง คือต้องออกต้องแบบคนจัดแสงนี่คือคนแบบดีมากๆคือแบบทำได้ดีเยี่ยมมากๆปลาบปลื้มชอบ I love ก็อยากเป็นลูกพีช ให้ใครได้แบบว่า แบบกิน <laughs> เข้าไปนะทุกคนนะโอเคก็ฝากด้วยสำหรับใครจงอินนะทุกคนก็เป็นภาพลักษณ์ใหม่เนาะสำหรับเพลงนี้ก็รู้สึกว่าใครตั้งใจมากแน่นอน รู้สึกว่ามีความเป็นใครอะเยอะ ในเรื่องของลายเต้นเพลงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบนะ อ่ะก็จบกันไปเท่านี้นะทุกคนอิ่มเอมแล้วนะทุกคนนะก็ลากันไปเท่านี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนวันนี้ไปแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเราจะมา react เพลงอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย